สวัสดีค่ะ วันนี้สายธรรมชาติก็พามา ชมดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ
คุณแม่ไม่ได้ทาปาก
ใช่คุณแม่ไม่ทาปาก
คุณแม่กินชามะนาวแล้วมันเปื้อน
ก็เลยปากแดงใช่ไหม
ครับ
วันนี้ก็มาทักทายกันในยามสายๆในบรรยากาศที่สวยงามดอกไม้สวยไหมคะ ดอกไม้สีม่วงสวยงามมากเลย ในบรรยากาศที่งดงาม นี่ค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยเนี่ยสามดอกติดกันอย่างสวยเลยนะคะดู
ฮะติดจามอ่ะ
ดอกไม้สวยๆ กับบรรยากาศสวยงาม สวัสดียามสายๆของวัน วันอะไรวันอาทิตย์ <laughs> ใส่เสื้อสีเขียวก็เลยลืมวัน เช้าวันอาทิตย์กับดอกไม้สีม่วงเป็นดอกไม้ที่สายธรรมชาติชอบมาก เพราะว่าเป็นดอกที่สวยงามนะคะ สวยงาม สวยงามมากๆ ถ่าย ถ่ายกี่รอบกี่รอบก็ ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะคะ พี่ปันทำอะไรครับเดี๋ยวลูกชาย ลูกชายอยู่ฝั่งนู้น เรามาชม บรรยากาศงามๆสวยๆแบบนี้ไปพร้อมกันนะคะ แบบว่าดอก ดอกเต็มไปหมดแล้วนะคะ ดอกไม้สีม่วงเต็มไปหมดเลย ในบรรยากาศที่สวยงามดู ร่มรื่นร่มรื่นร่มรื่น อุ๊ย ตกใจหมดเลย <laughs> คุกกี้
แม่เป็นไงแม่
ครับผม
แม่สายสวัสดีค่ะแม่
ทำไมล่ะลูก
โอ้ยคุณแม่สายคะ
ครับผม น่ะลูกชายนะคะ ลูกชาย มานั่งมุมเดิมดอกไม้จะสวยงามมากๆเลยในบรรยากาศแบบนี้ก็ ช่วงนี้จะเป็นแบบว่าดอกเฟื่องฟ้าก็กำลังกำลังบานแล้ว แต่ว่าดอก ดอกใต้ติ่งนี่คือเขาจะบานทุกวันนะคะ เขาจะบานทุกวันแล้วก็ จะบานแค่ช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายนะ ประมาณบ่าย บ่ายสองบ่ายสามนี่ดอกเขาก็จะร่วงหมดแล้วค่ะ ความสวยความงามก็ยังคงอยู่ กับเราให้เราได้ชื่นชมแบบนี้ไปสักพักสองสามชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะร่วงหมดแล้ว เป็นดอกที่ เป็นดอกที่ร่วงง่ายมาก แล้วก็แต่แต่เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ดอกจะเป็นสี สีม่วงสดใสแบบนี้นะคะ จะสวยงามแล้วก็ งดงามมากเลยนะคะ ก็พยายามที่จะมาเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้ให้กับทุกบ้านทุกคนได้ ชื่นชมกันแบบนี้ เพราะว่าช่วงช่วงหน้าร้อนเนาะดอกไม้มันจะไม่ค่อยออก แต่ว่าดอกดอกต้อยติ่งเนี่ยจะออกตลอดนะคะ แต่ว่าเขาจะอยู่ได้ไม่นาน จะดูจะอยู่ได้ไม่ถึงข้ามวันนะคะ เขาก็จะ ร่วงหมดไปนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ